สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักค่ะ เมนูนี้กินกับขนมจีนจะเข้ากันมากค่ะ ทำไม่ยากด้วยค่ะ ทำง่ายๆ แต่อร่อย วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ อกไก่บวกเครื่องในไก่ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ ฟักเขียวครึ่งกิโลกรัม เลือกแก่ปานกลางนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงอย่างละ1เม็ดค่ะ ใบโหระพา1กรัมค่ะ พริกแกงเขียวหวานค่ะ กะปิค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือกะทิค่ะ มินใช้กะทิ2กล่องค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำหม้อตั้งไฟ ใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นคนให้กะทิร้อนจนแตกมันนะคะ จากนั้นนำเครื่องแกงลงไปค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอม เครื่องแกงหอมได้ที่แล้วค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนไก่สุกค่ะ ช่วงนี้ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส น้ำปลาอย่าใส่เยอะนะคะ ในพริกแกงจะมีเกลืออยู่แล้วค่ะ จากนั้นผัดต่อค่ะ ผัดจนไก่เข้ากันดีกับพริกแกงและเครื่องปรุงค่ะ ใส่กะทิอีกกล่องที่เหลือตามลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นใส่ฟักเขียวลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดหม้อค่ะ ปล่อยให้เดือดจนฟักสุกค่ะ ปิดฝาหม้อตั้งไฟไว้ปล่อยให้เดือดจนฟักสุกค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีน่าจะได้ค่ะ ชิมรสให้ได้ตามที่เราชอบค่ะ ให้เค็มนิดๆ หวานติดลิ้นหน่อยๆค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไปค่ะ ฟักสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยเมนูนี้ แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักค่ะ